สวัสดีครับ หลังจากที่ยึกยักอยู่พักหนึ่งว่าจะเปิดลาวแบบเต็มรูปแบบในวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมา แต่แล้วก็ต้องมีอันเลื่อนออกไปครับ แต่ก็เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับ ว่าวันที่ 9 พฤษภาคมนี้ลาวจะเปิดประเทศแบบเต็มรูปแบบจริงๆสักที โดยที่เงื่อนไขที่จะเข้าลาวนั้น ก็จะเหมือนกับก่อนที่จะมีการเกิดโรคระบาดโควิดทุกอย่างครับ ไม่ต้องตรวจโควิด ไม่ต้องมีประกันสุขภาพ และก็ไม่ต้องกักตัวครับ ขอแค่มีใบรับรองการฉีดวัคซีนครบโดสแค่นั้นครับ ส่วนช่องทางในการเข้าประเทศ ก็จะเป็นช่องทางด่านสากลทุกแห่งครับ ไม่ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำหรือว่าทางอากาศ พาหนะที่จะเข้าไปในลาวได้ ก็จะเป็นทั้งรถสาธารณะ และก็รถส่วนตัวก็เข้าไปได้ครับ คือเป็นเหมือนกับก่อนที่จะเกิดโควิดทุกอย่างเลยครับ ซึ่งก็ต้องขอชื่นชมรัฐบาลลาวนะครับ ที่ออกมาตรการแบบนี้ออกมาอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่ เป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้าไปเที่ยวในลาวมากขึ้นครับ ปัญหาต่างๆ ทั้งเงินเฟ้อ ทั้งขาดแคลนน้ำมัน ขาดเงินต่างประเทศ พวกนี้ก็น่าจะดีขึ้นนะครับ เมื่อนักท่องเที่ยวเข้าไปใช้เงินต่างประเทศในประเทศลาวกันมากขึ้น สำหรับเรื่องนี้เราจะลองไปฟังความคิดเห็นของชาวลาวกันครับ พวกเขาจะมีมุมมองความคิดเห็นยังไงบ้าง กับการเปิดประเทศในครั้งนี้ โดยความคิดเห็นแรกได้มาบอกไว้ว่า ขอให้เปิดจริงๆเถอะ ความคิดเห็นต่อมาครับ เย่เย่จะได้กลับบ้านแล้วคิดถึงบ้านมากๆ จากนั้นก็ความคิดเห็นต่อมาครับ วันที่รอคอยก็วันนี้แหละ มาถึงแล้ว ความเห็นต่อมาครับ ถ้าเป็นเรื่องจริงกว่าจะเปิดประเทศได้ผัวฉันมีเมียน้อยได้ 20 คนแล้วมั้ง 3 ปีที่ผ่านมา ความคิดเห็นต่อมาครับ สงสัยเงินตราต่างประเทศหมด พร้อมกับเงินเฟ้ออีก ส่วนความคิดเห็นต่อมาได้มาบอกเอาไว้ว่า ยินดีที่ท่านเปิดประเทศ ฉันจะได้กลับบ้านไปหาลูก ความคิดเห็นต่อมาครับ ใจเย็นๆ ช้าๆ จึงจะได้พลาเล่มงาม ความคิดเห็นต่อมาครับ ดีแล้วให้รถเมล์วิ่งผ่านไปมาได้สะดวก ฉันไปด่านหนองคายวันที่ 6 พฤษภาที่ผ่านมา ไม่มีรถเมล์ผ่านไป ลำบากมาก ขอให้เปิดด่านไวๆเถอะ ความคิดเห็นต่อมาครับ ขอให้อย่ามีการเปลี่ยนแปลงประกาศแต่ประการใดเลย ส่วนความคิดเห็นต่อมานี้ได้มาบอกเอาไว้ว่า กว่าจะเปิดน้ำตาจะไหล ความคิดเห็นต่อมาครับ ยินดีที่ท่านเปิดประเทศจะได้กลับบ้านสักที ความเห็นต่อมาครับ จะเปิดหรือไม่เปิด ก็ไม่ทำให้น้ำมันลดราคาลงหรอก แล้วความคิดเห็นต่อมาก็ได้มาบอกไว้ว่า เปิดรับเอาเงินต่างประเทศเข้ามาหมุนเวียนในระบบ ดีมาก ความคิดเห็นต่อมาครับ เปิดแบบไหนแบบเสียเงินมากหรือแบบปกติที่ผ่านมา จากนั้นก็ความคิดเห็นต่อมาครับ ด่านเปิดแล้วมาเที่ยวกันหน่อย ความเห็นต่อมาครับ เตรียมไปยูดีทาว สำหรับยูดีทาวก็เป็นศูนย์การค้าอยู่ในตัวเมืองอุดรธานีนะครับ ความคิดเห็นต่อมาครับ เปิดด่านเร็วๆหน่อยอยากไปเที่ยวที่จีนแล้ว จากนั้นก็ความคิดเห็นต่อมาครับ เห็นดีด้วยขอชื่นชม จากนั้นก็ความคิดเห็นต่อมาครับ ให้คนเข้าไม่ให้คนออกไปท่องเที่ยว ความเห็นต่อมาครับ ตราบใดที่การบริการด้านการท่องเที่ยวในลาวไม่ดีพอเพื่อรับนักท่องเที่ยวต่างประเทศอย่างทั่วถึง รายรับจากภาคส่วนนี้ก็จะหดหายไป จะก่อนหรือหลังโควิดก็ช่าง มีค่าเท่ากับเท่าเดิม ความคิดเห็นต่อมาครับ ขอให้ปรับปรุงพนักงานตามด่านสากลและสถานที่ต่างๆหรือพาหนะนำเที่ยวอย่าฉวยโอกาสเก็บเงินแพงมากทำให้นักท่องเที่ยวคนที่มีเงินไม่มากอยากมาเที่ยวพอไปพอมากับเขาได้บ้าง ความคิดเห็นต่อมาครับ ขอให้ปรับปรุงซ่อมแซมทุกเส้นทางที่ไปแหล่งท่องเที่ยวให้มันดีหน่อยท่านเอ๋ย ความคิดเห็นต่อมาครับ เอาเงินที่ไหนละไปเที่ยวเงินจะเติมน้ำมันรถยังไม่มีท่านเอ๋ย จากนั้นเป็นความคิดเห็นต่อมาครับ เปิดประเทศตอนเงินลาวด้อยค่าน่าหัวเราะมากถึงคนต่างประเทศจะเข้ามาได้แต่มูลค่าสินค้าหรือการบริการก็ต้องแพงตามเงินต่างประเทศ แล้วใครจะมา ความคิดเห็นต่อมาครับ เปิดเสรีไปเลยคนไหนตายเอาไปเผา ไม่ต้องกลัวมันหรอกโควิดนะ ส่วนความคิดเห็นต่อมานี่ได้มาบอกเอาไว้ว่า ดีใจด้วยเปิดประเทศแล้วใครจะเดินทางไปไหนก็ได้ไปเลย ส่วนข้าพเจ้าจะนอนอยู่บ้านนี่แหละอัตราแลกเปลี่ยนขนาดนี้มันน่ากลัวเกินไป ความคิดเห็นต่อมาครับ ความคิดช้า มันน่าจะเปิดตั้งนานแล้ว ความคิดเห็นต่อมาครับ เปิดให้เงินไหลเข้าหรือไหลออกล่ะ ความคิดเห็นต่อมานี้ได้มาบอกเอาไว้ว่า ให้ประชาชนรู้จักประหยัดมัธยัสถ์แต่ว่าไม่เอาใจใส่ควบคุมการนำเข้าสินค้าแต่อย่างใดทั้งสิ้น ถ้าเงินภาษีรายรับเข้าคลังหลวงได้ 80% ต่อปี นั่นก็ว่าไปอย่างล็อก ความเห็นต่อมาครับ ถ้าเสียค่านั่นค่านี่เหมือนข่าวบอก ก็ไม่มีเงินไปแล้ว ยังไม่ทันจะได้ซื้ออะไรสักอย่างหมดเป็นล้านแล้ว อันนี้หมายถึงจะเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ความคิดเห็นต่อมาครับ สถานการณ์อันเป็นแบบนี้ ถ้ามีการเก็บเงินเกินกับนักท่องเที่ยว ใครจะมา ความคิดเห็นต่อมาครับ ถ้าว่าเปิดประเทศแล้ว ทุกคนต้องรักษาตัวเอง ไปฉีดวัคซีนกันให้หมด ถ้าว่าติดโรคตัวนี้แล้วก็ไม่ถึงขั้นตาย จากนั้นความคิดเห็นต่อมาครับ เตรียมทุกข์ยากเพิ่มขึ้น น้ำมันขึ้นลิตรละเท่าไหร่ เงินขึ้นอีกเท่าไหร่ ค่าครองชีพขึ้นอีกเท่าไหร่ล่ะ ฟื้นฟูว่างั้น ตอนนี้มันมีแค่หัวฟูนี่แหละ จากนั้นความคิดเห็นต่อมาครับ เปิดก็ไม่มีเงินไปไหนหรอก เพราะเงินที่หามา 2-3 ปี โควิดกินไปหมดแล้ว หาอีก 2-3 ปี จะได้คืนมาไหมล่ะ ส่วนความคิดเห็นต่อมานี้ได้มาบอกเอาไว้ว่า เปิดซะเถอะ คนอยากไปทำมาหากิน ประเทศอื่นเขาเปิดมาตั้งนานแล้ว อย่าดักดานมาก ความคิดเห็นต่อมาครับ ขอแค่อย่าเอาโรคสายพันธุ์ใหม่เข้ามา อัตราแลกเปลี่ยนก็ขอให้ลงหน่อย อย่าขึ้นมากขนาดนี้เลย ความคิดเห็นต่อมาครับ ต้องเตรียมอะไรบ้าง น้ำปลา ผงชูรส น้ำตาล หรือเตรียมทำใจเป็นหนี้ต่อไป ความคิดเห็นต่อมาครับ จะพากันตื่นเต้นอะไร เปิดกับปิดมันก็ไม่ต่างกันหรอก มันเหมือนเดิมนั่นแหละ เงินบาทเงินดอลลาร์ก็ยังขึ้นเหมือนเดิม ความคิดเห็นต่อมาครับ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาก็ต้องทำใจราคาสินค้ามันจะไม่เหมือนเดิม ความคิดเห็นต่อมาครับ ไม่ใช่ว่าจะไปอยู่ต่างประเทศกันหมดหรือ ถ้าเศรษฐกิจแบบนี้ ความเห็นต่อมาครับ เงินมางานก็จะเปิด ความคิดเห็นต่อมาครับ ขอชื่นชม เปิดประเทศเศรษฐกิจก็จะเจริญดีขึ้น ความคิดเห็นต่อมาที่จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายครับ บางทีเปิดประเทศอะไรก็คงจะดีขึ้น ครับ นั่นเป็นทั้งหมดที่ได้นำมาเสนอกันในวันนี้ครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ